ครับสวัสดีครับผมวันนี้มีพื้นที่ มีที่ดินริมน้ำ แม่น้ำนครนายกมาเสนอนะขนาด5ไร่ ติดแม่น้ำนครนายกนะจากนี่ไปสะพานถนนใหญ่เนี่ย ประมาณ200 เมตรเท่านั้นนะเป็นพื้นที่ขนาด4ไร่กว่าๆเกือบ5ไร่นะฮะ ปรับพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วฮะ ด้านหน้าก็จะติดถนนในซอยนะฮะ ด้านหลัง ติดแม่น้ำนครนายก บรรยากาศ เหมาะสำหรับการสร้างบ้านฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวัดนะฮะ สะพานตรงนู้นคือสะพานเข้าเมืองนครนายกนะฮะที่เราเห็นนะฮะบรรยากาศ ที่ดินเนี่ยสูงนะฮะปรับพื้นที่ไว้เรียบร้อยของเราแนวเขตด้านนี้ก็จะ เนี่ยสุดอยู่ที่ป่ากล้วยเนี่ยแล้วก็ดิ่งไปที่ด้านหน้านะฮะ แล้วก็ยาวมาถึงท่อ PVC ตรงนู้นแล้วก็มุมด้านนี้ จากนี้ไปตัวเมืองนครนายก ประมาณ 1.5 กิโลเท่านั้นนะฮะ ไม่ไกล ระยะทางจากนี้ไป 1.5 กิโลเท่านั้นนะฮะ อยู่ แยกไฟเขียวไฟแดงศรีนาวานะฮะ เดินทางสะดวกสบายนะฮะ แต่เข้าซอยมานิดเดียวนะฮะ ตัวทางเข้านะฮะมันก็จะเป็นถนนหินคุกเข้าไปจนถึงข้างในนะฮะ ส่วนอันนี้เราจะย้อนกลับไปถนนใหญ่ตรงรั้วสีฟ้าด้านหน้าเนี่ยระยะทางก็ประมาณ ผมว่าจากนี้ประตูสีฟ้านะประมาณ400 เมตรน่าจะได้นะฮะเดี๋ยวจะลองขับรถไปที่เวลาเรา ขับรถออกนะเนี่ยด้านหน้าก็จะมีบ้านคน ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะมีบ้านคนทั้งสองฝั่ง นะถนนที่มีรถวิ่งนี่แหละนะประมาณ400 เมตรฮะ ถ้ารวมถึงที่แล้วประมาณ500 เมตรนะ ที่เห็นทางเข้าอยู่ ที่รถวิ่งนั้นก็คือถนนเมนหลักเลยนะ ถึงแล้วถนนใหญ่ ใช้เวลาไม่ถึง1 นาที ตีไปสักประมาณ1 นาทีนะก็ท่านก็จะมาถึงถนนเมนหลักแล้ว นะ นี่ถึงถนนเมนหลักแล้ว เลี้ยวซ้าย สมมติว่าผมเลี้ยวซ้ายนะฮะผมก็จะ เป็นไฟเขียวไฟแดง เลี้ยวซ้ายนี่ผมจะเป็นไฟเขียวไฟแดงนะ ตรงไปก็จะเป็นเขื่อนขุนด่านนะ ไปเขาใหญ่ไปเขื่อนขุนด่านนะถ้าเป็นตรงไปนะออกศรีนาวา ผมจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปในเมืองนะตอนนี้ อันนี้คือแยกศรีนาวานะฮะ อันนี้คือผมจะเข้าไปในเมือง ตอนนี้ถนนกำลังทำอยู่ ผมจะเข้าไปในเมือง ตัวสะพานข้างหน้านี่แหละที่วิ่งเราจะวิ่งเข้าไปในเมืองเนี่ย คือ ที่ดินถ้าเราไปจากตรงนี้ที่ดินจะอยู่ซ้ายมือ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดนะฮะที่ดินแปลงเนี้ย ระยะทาง ถ้าถนนเส้นนี้เขาปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมว่าน่าจะดีเพราะเป็นแยกบายพาสพอดีเส้นเนี้ย นี่สะพานที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือ สะพานที่ผมถ่ายรูปมาเมื่อกี้ถ่ายวิดีโอมานะถ้ามองไปทางซ้าย เนี่ยจะเห็นที่เลย นั่นแหละที่เป็นที่ตรงต้นไม้โล่งๆนะฮะตรงนั้นแหละ